นิยามสั้นๆของตำแหน่ง Project Manager นะครับผมก็จะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบโครงการทั้งหมดทั้งในเรื่องของการจัดการการวางแผนให้งานเนี่ยสามารถเสร็จเรียบร้อยตามกำหนดเวลารวมไปถึงตรงกับวัตถุประสงค์ของทาง User ที่ต้องการจะใช้งานระบบนะครับผม คุณสมบัติของ Project Manager นะครับอย่างแรกเลยก็คือควรจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ นอกเหนือจากเรื่องของธุรกิจที่หลากหลายแล้วยังต้องเจอเรื่องของเทคโนโลยีที่หลากหลาย การทำงานหลายรูปแบบกับคนหลายรูปแบบนะครับผมทั้งผู้บริหารหรือว่าผู้ใช้งานจริงนะครับรวมถึงอย่างที่ 2 ที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ leadership เพราะว่าการเป็น Project Manager ก็จำเป็นที่จะต้องทวงงานหรือว่ามีความเป็นผู้นำในการที่จะต้องบริหารและนำพาทีมให้ไปสู่จุดที่สามารถส่งมอบโครงการได้นะครับผม skill ที่จำเป็นก็คือเป็นเรื่องของ Project Management นะครับก็จะเป็นทักษะที่เกี่ยวดูแลเกี่ยวกับการจัดการโครงการนะครับอย่างที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการทำ process improvement นะครับเพราะว่าเราต้องดูภาพรวมของตัวโครงการ แล้วก็ต้องจัดการกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่างที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการทำ document นะครับเพราะว่างานหลักๆเนี่ยก็ค่อนข้างหนักไปทางที่ทำเอกสาร หรือว่าจัดเตรียมเอกสารให้กับทีม ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของAnalytics skill นะครับทั้งในเรื่องของการเป็นทำ data visualization หรือการทำ data analysis ก็ตาม ตัว Project Manager เองนะครับขอบข่ายของงานเนี่ยครับอย่างแรกเลยก็จะต้องเป็นคนที่เตรียม environment สำหรับการทำงานให้กับทีมนะครับทั้งในเรื่องของ resource แล้วก็เรื่องของระบบการทำงานทั้งหมดนะครับโดยที่หลังจากการเตรียม environment สำหรับการทำงานให้กับทีมเรียบร้อย สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือเราก็จะต้องประเมินความเสี่ยง หรือว่าวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของ stakeholder ต่างๆ หรือว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตัวโครงการนะครับ โดยที่หลังจากเราวิเคราะห์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยสิ่งที่ต้องทำต่อคือเราจะต้องทำการเหมือนเป็นการสรุปภาพรวมของโครงการนะครับ รวมไปถึงการทดสอบระบบต่างๆ ในเรื่องของ non functional test นะครับ รวมไปถึงสุดท้ายแล้วหลังจากโครงการสิ้นสุดลงเนี่ย เราก็จะต้องพัฒนาพวกระบบการทำงานของทีม ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ข้อดีของการเป็น Project Manager ที่ Coraline นะครับ คือก็เราจะได้เจอกับธุรกิจที่หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ทั้งในเรื่องของการทำ Data Management ให้กับธุรกิจค้าปลีก หรือจะเป็นเรื่องของการทำ Data Model ให้ธุรกิจการเงิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายมาก PM Project Manager นะครับ ก็จะต้องทำการปรับตัวให้เข้ากับธุรกิจนั้นๆนะครับ สิ่งที่จะฝากอย่างแรกนะครับ ก็จะฝากให้คนเหล่านั้นเตรียมรับมือกับการทำงานกับคนหลายรูปแบบ เพราะว่าลูกค้าที่เจอเราก็จะเจอลูกค้าหลายรูปแบบ รูปแบบการทำงานที่แตกต่างกัน รวมไปถึงคนที่ทำงานฝั่ง Developer หรือด้าน Analytics มาก่อนนะครับ ก็อาจจะต้องทำใจเลยว่างานเหล่านั้นอาจจะได้ทำน้อยลง เพราะว่างานหลักๆก็อาจจะต้องทุ่มเทไปกับการทำเอกสารมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครอยากติดตามการเป็น Project Manager ในสายงานด้าน Big Data และ AI สามารถติดตามได้ที่ Coraline ครับผม